เฮ้ย นี่มันโจทย์การหาจำนวนอนุภาคในอะตอมนี่ แม่งดูเหมือนโคตรง่ายเลยว่ะ แต่ทำไมกูทำผิดวะ ทำไมผิดตรงไหนเนี่ย หรือกูไม่เข้าใจสะดุดขาตัวเองตรงไหน อย่างนี้ต้องไปให้พี่กบรักษาแล้วที่คลินิก gen chem ตอนเกี่ยวกับการหาจำนวนอนุภาคในอะตอม อย่างนี้เราไปกันเลยดีกว่าครับ
โอเคครับน้องๆ สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแรกนะครับ ในรอบหลายเดือนเลยที่พี่อัดนะครับ เป็นคลินิก gen chem ตอนแรกนะครับ ที่จะทำขึ้นมาโดยมีการที่แบบว่าพี่จะมาเกริ่นนำก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับ น้องอาจจะเห็นว่าเฮ้ยดูมาต้องนานแล้วไม่เคยเห็นไอ้อ้วนนี่เลยมาพูดอะไรเห็นแต่มือมันอย่างเดียว ตอนเนี้ยก็จะได้เห็นหน้าพี่ตลอดทุกคลิปแล้วนะครับน้อง คลินิก gen chem เรื่องแรกวันนี้นะครับที่พี่จะมานำเสนอเนี่ยมันก็คือการหาจำนวนอนุภาคในอะตอมนะครับซึ่งก็คือโปรตอนนิวตรอนและอิเล็กตรอนนั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยมันจะถูกบรรจุอยู่ในทั้ง gen chem Basic Chem แล้วก็ Fun Chem นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งโคตรง่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยมึงจะมาสอนทำไมน้องเชื่อไหมว่าไอ้ง่ายๆอย่างเงี้ย มันมีคนสะดุดขาตัวเองมาหลายคนแล้วนะครับเวลาที่เราทำข้อสอบในห้องสอบนะครับตอนเนี้ยสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยหรือคนที่กำลังที่จะ ตัดสินใจเรียนคอร์สกับพี่หรือดูสไตล์การสอนของพี่นะ จะได้ตัดสินใจถูกว่าไอสิ่งที่พี่อธิบายเนี่ยมันเข้ากับน้องหรือเปล่านะครับน้องชอบการสไตล์การสอนของพี่หรือไม่หรือบางคนจะดูเป็นวิทยาทานก็ได้นะครับตรงนี้นะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับโอเคแล้วถ้าเกิดว่าน้องมีปัญหาสงสัยตรงไหนที่พี่สามารถตอบได้หรืออยากจะปรึกษาพี่น้องสามารถ inbox มาได้เลยนะครับตรงนี้ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ การนับจำนวนอนุภาคในอะตอมเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคำอธิบายกันเลยนะครับโดยเป็นคำอธิบายที่ตัดมาจากตัวอย่างของคอร์สติวจริงๆนะครับบวกเพิ่มให้ด้วยตะลุยข้อสอบด้วยอันนี้แถมให้ฟรีๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับน้อง
สำหรับโครงสร้างอะตอมนะครับหัวข้อแรกที่พี่จะสอนเนี่ยมันจะเป็นการหาจำนวนอิเล็กตรอนโปรตอนแล้วก็นิวตรอนนะครับหาได้จากไหนก็หาได้จากสัญลักษณ์ของธาตุนั่นแหละนะครับ สมมุติว่าโจทย์เนี่ยมันให้ธาตุมาสัญลักษณ์ก็จะเป็น x x นี่คือตัวธาตุ มันจะมีตัวเลข2ตัวคือตัวเลขบนกับล่างนะครับโดยตัวเลขข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่าเลขอะตอม นะครับเลขอะตอมก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนโปรตอนนั่นเองนะครับ ส่วน A เนี่ยเลขตัวบนเนี่ยเรียกว่าเลขมวลนะครับก็บอกมวลอะตอม แต่ถ้าน้องเอาตัวเลขบนลบล่างก็จะกลายเป็นนิวตรอนออกมานะครับตรงนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ยไอตัวที่มันมีปัญหามากที่สุดเลยเนี่ยคือจำนวนอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนเนี่ยมันจะมีวิธีการหาอยู่ด้วยกันนะครับแบ่งออกเป็น3กรณี กรณีที่1ในกรณีที่อะตอมมันเป็นกลางเนี่ยเป็นกลางก็คือมันไม่มีประจุอยู่บนหัวเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าอิเล็กตรอนจะเท่ากับตัว Z หรือว่าตัวเลขข้างล่างได้เลย อย่างเช่นถ้า Z มันเป็น5อย่างเงี้ยอิเล็กตรอนก็เท่ากับ5ถ้า Z เป็น6อิเล็กตรอนก็เท่ากับ6ไปได้เลยอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นไอออนบวก คือมีประจุบวกอยู่บนหัวนะครับ อิเล็กตรอนจะเท่ากับ Z ลบกับประจุบวกอย่างเช่นถ้ามันเป็นบวก2เนี่ยอิเล็กตรอนก็เป็น Z ลบ2แต่ถ้ามันเป็นบวก5อิเล็กตรอนก็เป็น Z ลบ5อย่างนี้เป็นต้นนะครับมันจะกลับกับเครื่องหมายนะครับจะกลับด้านกับเครื่องหมาย ต่อมากรณีที่3ถ้าเกิดเป็นไอออนลบ อิเล็กตรอนเท่ากับ Z บวกกับประจุลบนะครับ ถ้าไอออนมันเป็นลบ2อิเล็กตรอนก็เท่ากับ Z บวก2ถ้าไอออนมันเป็นลบ3อิเล็กตรอนก็เท่ากับ Z บวก3อย่างนี้เป็นต้นนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าประจุบวกให้เอา Z ไปลบแต่ถ้าประจุลบให้เอา Z ไปบวกนั่นเอง ตอนนี้มาดูตัวอย่างการหานะครับ โจทย์ example 1เนี่ยเป็นโจทย์พื้นฐานนะครับอาจารย์ก็คงไม่ออกอย่างนี้แต่ว่ามันจะให้ concept ในการที่ให้ทำให้เรารู้ว่าเราหาโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนถูกหรือเปล่า อย่างตัวแรกเลย x 10 3นะครับโปรตอนคืออะไรโปรตอนคือตัวเลขข้างล่าง เราก็ใส่ไปว่าโปรตอนเป็น3นะครับ นิวตรอนน่ะ นิวตรอนก็เป็นตัวเลขบนลบล่างนะครับ10ลบ3กลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็น7นะครับ ส่วนอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนหาได้ยังไง ข้อนี้เนี่ยมันเป็นอะตอมที่เป็นกลางคือไม่มีประจุอยู่บนหัว พี่บอกว่าอิเล็กตรอนเท่ากับตัว Z หรือว่าตัวเลขข้างล่างไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้อิเล็กตรอนจะเท่ากับ3นั่นเอง เรียบร้อยนะครับตัวแรก ต่อมาดูตัวที่2นะครับโปรตอน ก็ตัวเลขข้างล่างเหมือนเดิมถึงแม้ว่ามันจะมีประจุอะไรไม่ต้องสนใจโปรตอนเอาตัวเลขข้างล่างมาตอบนะครับก็เป็น3นิวตรอน เหมือนเดิมเอาบนลบล่างไม่เกี่ยวกับประจุนะครับก็เป็น10ลบ3กลายเป็นเท่าไหร่7นะครับ อิเล็กตรอนน่ะ ข้อนี้มันเป็นประจุลบนะครับประจุลบเอาไปบวกแต่ถ้าประจุบวกเอาไปลบเพราะฉะนั้นข้อนี้มันเป็นประจุลบก็เท่ากับตัวเลขข้างล่างบวกด้วยประจุลบของมันเป็น3บวก2ออกมากลายเป็นเท่าไหร่ครับเป็น5ตอนนี้มาดูโซนสุดท้ายนะครับ13 x บวกโปรตอนคือตัวเลขข้างล่างเหมือนเดิมนะเป็น3นิวตรอนโอ้เหมือนก็คงเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับประจุ10ลบ3กลายเป็น7อิเล็กตรอน ข้อนี้ มันเป็นประจุบวกประจุบวกต้องเอาไปทำไมครับน้อง ต้องเอาไปลบถูกต้องไหมครับ ประจุลบเนี่ยเอาไปบวกประจุบวกเอาไปลบเพราะฉะนั้นก็เป็น3ลบ1ออกมากลายเป็น2อย่างนี้เป็นต้น นะครับ โอเคครับน้อง ตอนนี้ก็มาดู เฉลยคำอธิบายสำหรับข้อนี้นะครับ ข้อ1นะ เขาบอกว่าจงหาจำนวนอิเล็กตรอน โปรตอน และนิวตรอนของสารที่กำหนดให้นะครับ อย่างแรกเลยอลูมิเนียม 27 3เนี่ยนะ โปรตอนก็เท่ากับตัวเลขข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น 10อะไรครับ 13ใส่ไปนะครับ นิวตรอนก็เอาตัวเลขบนลบล่างนะครับ เป็น 27 ลบ 13กลายเป็นเท่าไหร่ครับ 27ลบ13 ออกมาเป็น 14 นะครับ ตัวนี้ พอเสร็จแล้ว อิเล็กตรอน เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นอะตอมที่เป็นกลาง ไม่ได้มีประจุบนหัว อิเล็กตรอนก็เท่ากับตัวเลขข้างล่างได้เลย หรือว่าเท่ากับจำนวนโปรตอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น 10อะไรครับ 13 นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ V 51 23 2 ลบ โปรตอนก็เท่ากับตัวเลขข้างล่างนะครับ ก็เป็น 23 นิวตรอนก็เอาบนลบล่าง 51 ลบ 23 เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 28 นะครับ ตัวนี้ นี่เป็น 51 ลบ 23 นะ เหลือ 28 นะครับ ส่วนอิเล็กตรอนข้อนี้มันเป็นประจุใช่ไหม มันเป็นประจุเนี่ยก็มีค่าเท่าไหร่ครับ อิเล็กตรอนก็เป็น 23 ใช่ไหม บวกอะไรครับ บวก 2 ถูกต้องป่ะ เพราะว่าประจุลบเอาไปบวก เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนก็เท่ากับ 25 นะครับ นี่อิเล็กตรอนของข้อนี้นะแล้วก็เอาตัวนี้ไปใส่นะครับ 25 ส่วนตัวนี้ โปรตอนก็เท่ากับตัวเลขข้างล่างนะครับ ตัวนี้เป็น 46 นะครับใส่ไป นิวตรอนก็เท่ากับตัวเลขบนลบล่างนะครับ 106 ลบ 46 อันนี้ก็กลายเป็น 60 นะครับ อิเล็กตรอนน่ะ อิเล็กตรอนข้อนี้มันเป็นไอออนบวกใช่ป่ะ ก็เท่ากับตัวเลขข้างล่าง ประจุบวกเอาไปลบใช่ไหมอิเล็กตรอนก็เป็นเท่าไหร่ครับ 46 ลบอะไร ลบ 4 ถูกต้องไหมกลายเป็น 42 ใช่ไหมแล้วก็เอา 42 ไปใส่ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือเฉลยของข้อนี้นะครับ
ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ที่อดทนฟังพี่กบจนจบคลิป น้องๆสามารถร่วมสมทบทุน ช่วยเหลือค่าขนมของพี่กบได้นะครับ ด้วยการสมัครเรียนคอร์ส online ของพี่กบ ไม่ว่าจะเป็นรายเดี่ยวราคา 2,500 บาท หรือใช้โปรกลุ่มก็ได้นะครับ เพื่อจะมีส่วนลดมากขึ้น ขอให้น้องทุกๆคนโชคดีนะครับ และสอบได้เกรด A ทุกๆคน ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ น้องๆ ขอบคุณครับ